ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผมดังนะครับผม ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็เออจะมาทำเออลูกเตานะครับผมหรือว่าลูกจักแต่ผมเรียกลูกเตานะเพราะว่าผมค่อนข้างเออติดปากนะครับผมเออลูกเตาเนี่ยบางคนเนี่ยก็คือแบบเคยได้ยินแต่ชื่อหรือว่าเออเคยเห็นแต่ในรูปภาพนะครับผม แต่ว่าลูกเตาเนี่ยพอเวลาเออมันออกผลเนี่ยผลของมันเริ่มแก่นะครับผมแล้วก็สามารถเออ เออเอาลูกเตาเนี่ยมาเออทำเป็นลูกเตาที่แบบออกสีขาวๆนะครับผมหรือที่เราเห็นใน ไอศครีมนะครับผมที่เขาใส่ไว้ในไอศครีมนะครับผมว่าเออวิธีการทำของมันเนี่ยทำแบบไหนนะครับผมซึ่งมันก็ค่อนข้างมีหลายวิธีเออซับซ้อนอยู่นะครับผมแล้วก็ต้องใช้เวลาในการทำค่อนข้างนานนะครับผมวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาทำเออลูกเตานะครับผมว่าวิธีการวิธีการทำของมันเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับผม และนี่ก็จะเป็น ขั้นตอนแรกที่เรา เอ่อโค่น ลูกเตาจากต้นลงมานะครับผมก็จะเป็นวิธีการเออ ตัดลูกเตาให้มันเป็น ลูกๆแบบนี้นะครับผมลงไปในกระทอเพื่อใส่ไว้ในกระสอบแล้วก็ขนไปต้มนะครับผม นี่ก็ มีหลาย เครือนะครับผมค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็จะเป็นลูกต้นลูกเตานะครับผมนี่ แบบนี้เลย เออพวงข้างบนเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้นะเพราะมันแก่เกินไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นพ่อของผมนะครับผม เพราะว่าผมไม่ชำนาญในการทำแบบนี้ ผมก็จะไปทำขั้นตอนอื่นนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับผม สับสับสับลงไว้ในกระทอนะครับผม ที่จริงเนี่ยพวกลูกเตาแบบนี้นะครับผมก็ ค่อนข้างมีพิษนะครับผม มันจะทำให้เราคันๆนะถ้าเราไป โดนไอ้พวกยางของมันนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นไร่ของผมไร่มะเขือ แล้วก็ไร่โอแล้วก็ข้างบนก็เป็นไร่ เอ่อถั่วลันเตานะครับผม ประมาณนี้นะครับผม แต่ก็จะไปดูขั้นตอนอื่นกันนะครับว่า ขั้นตอนอื่นนี้ทำกันยังไงนะครับผม
ส่วนผมก็จะมาผ่าฟืน เพราะว่าเออเราต้องใช้ฟืนในการต้มลูกเตานะครับผม ซึ่งก็ต้องใช้ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าผมต้มหลายกะละมังนะครับผม ผมก็จะผ่าแบบนี้เลย อาศัยแรงของผมเต็มที่เหวี่ยงขวานไปเหวี่ยงขวานมาโหแตกเลย นี่นะครับก็ประมาณนี้แหละต้องผ่าไปเรื่อย และหลังจากที่ผมเออผ่าฟืนเสร็จก่อไฟเสร็จแล้วก็ต้มน้ำให้มันเดือดนะครับผม ผมก็จะเอาพวกลูกเตานี่แหละมาใส่กระมังต้มแบบนี้นะครับผมใส่ไปเลย ประมาณเออหนึ่งกระสอบกว่าๆนะครับผมเพราะว่ามันจะได้เต็มกระมัง ไม่งั้นเนี่ยเราก็เออค่อนข้างเปลืองน้ำหรือว่าเปลืองฟืนในการต้มนะครับผม นี่แบบนี้เลย ยกอาศัยแรงทั้งหมดในการยกนะครับผมเพราะว่ามันหนักมากประมาณห้าสิบกิโลเลยเพราะว่ามันเท่ากับเออถุงปุ๋ยหนึ่งถุงเลยนะครับผมเทลงไปแบบนี้เลย ก็ต้องระวังน้ำเออร้อนกระเด็นใส่ด้วยนะครับผม เทแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าโอ้โหร่วงมาเต็มกระมังเลยนะครับผม ยอดมาก หลังจากที่ผมเทลูกเตาลงในกระมังเสร็จนะครับผมผมก็จะเขี่ยเขี่ยให้มันเข้าที่แล้วก็ผมก็จะเอาถุงนายนี้เลยผ่าออกมาให้มันใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็คลุมลงไปในกระมังเลยเพื่อใช้เอ่อแทนพวกฝานะครับผมเพราะว่าถ้าเราเอาพวกถุงนายเนี่ยเออมาคลุมเออลูกเตาเนี่ยพอเวลาน้ำเดือดนะครับผมมันก็จะเก็บพวกไอ้น้ำหล่อเลี้ยงให้ลูกเตาเนี่ยมันเออสุกไวนะครับผม ใช้อะไรก็ได้นะครับผมที่มันมีความเหนียวก็มีความแน่นนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะใช้กระสอบมาคลุมอีกชั้นนึงเพื่อกันเวลาเออเออไอ้น้ำมันแรงๆเนี่ยมันจะได้ไม่ปลิวหรือว่าไม่กระเด็นออกมานะครับผมเพราะว่าน้ำเนี่ยค่อนข้างแรง หมายถึงไอ้น้ำนะครับผมนี่แล้วเราก็จะต้มทิ้งไว้ประมาณเออสองชั่วโมงกว่าเพราะว่าอันนี้เป็นกะละมังแรกนะครับผมกะละมังแรกเนี่ยต้องใช้เวลาค่อนข้างนานเพราะว่าน้ำเนี่ยยังไม่ได้ร้อนจัดจ้านนะครับผมผมก็จะต้มทิ้งไว้อย่างนี้เลยประมาณสองชั่วโมงกว่านะครับผม และเวลาก็ผ่านไปสองชั่วโมงกว่านะครับผม หน้าตาของลูกเตาก็ประมาณนี้เลย ไอ้น้ำเนี่ยโหร้อนพุ่งแรงมากเลยนะครับผม นี่แบบนี้เลย หลังจากนั้นนะครับผมก็จะตักมาไว้ในพื้นบ้านได้เลยแบบนี้นะครับผม ดูครับไอ้น้ำนี่แรงมากเลย ผมก็จะตักประมาณเออหนึ่งกะละมังไว้บนนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะต้มอีกกะละมังที่เหลือนะครับผม อีกหลายกะละมังเลย แล้วก็จะตักมาแบบนี้นะครับผม ผมก็จะใช้พวกถ้วยนี้แหละเจาะรูทำเป็นคล้ายๆกระบวยนะครับผม ตักง่ายๆนะครับผม แต่ว่าต้องระวังความร้อนด้วยนะผม เพราะว่าน้ำมันร้อน เพื่อเผื่อเวลามันกระเด็นเนี่ยจะโดนตัวเรานะครับผม นี่แบบนี้เลยสวยๆนะครับผม สวยมาก
อาวะ
ระหว่างที่ผมต้มเอออีกกระมังนึงนะครับผม เออไอพวกลูกเตาที่ผมตักไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็เย็นแล้วนะครับผม ผมก็จะเคลียร์พื้นที่เพื่อให้มีพื้นที่ว่างเนี่ยผมจะได้นั่งบีบลูกเตานะครับผม เออตอนนี้ก็ค่อนข้างเออเป็นเวลาเย็นแล้วนะครับผม เพราะว่าผมผ่าฟืนตอนเช้าแล้วก็ต้มตอนเช้านะครับผม ผ่านไปหลายชั่วโมงนะครับผม มันก็เลยทำให้ตอนนี้เป็นเวลาตอนเย็นแล้ว บางทีเนี่ยผมอาจจะไม่ได้บีบในวันนี้นะครับผม เพราะว่ากลัวเวลามันจะมืดก่อนนะครับผม ผมก็จะเคลียร์แบบนี้เลย แล้วก็จะเคลียร์พื้นที่ แล้วก็จะปูพวกเออผ้านะครับผม หรือว่าไอ้พวกถุงในนี่แหละรองพื้น แล้วก็จะบีบไอ้พวกลูกเตานะครับผม เคลียร์เคลียร์ไปเคลียร์มาแบบนี้นะครับผม เหมือนขุดดินเลย โม้ไปเรื่อยนะครับผมก็ไม่รู้อะไรมากมาย นี่ครับ ก็พื้นที่ก็ประมาณนี้นะครับผม มีพื้นที่ว่าง แล้วก็เอาไม้เนี่ยมาคั่นระหว่างเออเออลูกเตากับพื้นที่ว่างนะครับผม เพื่อจะได้ปูผ้านะครับผม นี่แบบนี้เลยอืมตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะปูผ้าแล้วนะครับผม ผมก็เอาไอ้พวกถุงปุ๋ยนี่แหละมาผ่าให้มันยาวๆ แล้วก็ปูลงไปนะครับผม แล้วก็จะทดสอบว่าเอออุปกรณ์หรือว่าไม้ที่ผมเตรียมไว้เนี่ย มันจะบีบลูกเตาออกมาได้ไหม นี่ยกไปยกมานะครับผม เหมือนคัดเอาท์เลย โอ้ไม่ใช่นะผม เหมือนคัดโยกนะครับผม ยกไปยกมา แล้วก็เชือกก็ไม่ค่อยแน่นนะครับผม ผมก็จะบิดไปบิดมาเพื่อให้มันแน่น นี่แบบนี้เลย ยกไปยกมานะครับผม เท่มากเลยหน้าตาของเอ่อไม้ที่บีบก็ประมาณนี้นะครับผม ผมก็จะเอาไม้เนี่ย เอ่อ ผมก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร แต่ผมเนี่ยจะเรียกว่าบาดบาดบาดให้มันเป็นร่องเป็นรอยนะครับผม เพื่อมันน่าจะได้กัดเอ่ยพวกลูกเตาเนี่ยไม่ให้มันกระเด็นนะครับผม นี่ถึงเวลาที่ผมก็ทดสอบแล้วนะครับผม บีบไปบีบมา โอ้แต่มันก็ได้ผลอยู่นะครับผม แต่ว่า คงต้องใช้เวลานานเลย ถ้าผมจะบีบกองให้หมดนะครับผม เพราะว่ามันยัง ยังเหลืออีกหลายกองเลยที่ผมยังไม่ได้บีบนะครับผม แต่ว่าอันนี้คือผมแค่ทดลองนะครับผม ผมไม่ได้บีบจริงๆจังๆ ถ้าจะบีบจริงๆจังๆนะคงต้องพรุ่งนี้นะครับผม เพราะว่าวันนี้คงไม่ทันแล้วนะครับผม เพราะว่ามันมืดแล้ว พอเราบีบออกมานะครับผม มันก็จะออกมาแบบนี้เลย เวลาเออลูกตามันออกจากเออไอพวกเปลือกของมันนะครับผม แบบนี้เลย ลูกเตาเนี่ยมันก็จะมีลักษณะคล้ายกับพวกลูกตาลนะครับผม แต่ว่ามีขนาดเล็กกว่า แล้วก็เออมันมีพิษด้วยนะครับผม เพราะว่าถ้าเราโดนพวกยางของมันเนี่ย เราก็จะคันด้วยนะครับผม เหมือนไอ้พวกเออหมามุ้ยกัดเลย ถ้าใครที่เคยโดนก็จะรู้นะครับว่ามัน ทั้งแสบทั้งคัน แล้วก็อยู่ไม่เป็นสุขนะครับผม นี่สวยๆแบบนี้นะครับผม ลูกเตา และแล้วก็ผ่านมาหนึ่งคืนนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเช้าแล้ว ในไร่ของผมเนี่ยน้ำค้างเต็มเลยนะครับผม เพราะว่าไร่ของผมเนี่ยอากาศค่อนข้างหนาวนะครับผม น้ำค้างก็เลยเกิดขึ้นเยอะ ก่อนที่ผมเนี่ยจะไปนั่งบีบลูกเตานะครับผม ผมก็จะมา ยืดเส้นยืดสายก่อนนะครับผม เพราะว่าผมเนี่ยอาจจะนั่งเป็นเวลาเป็นวันเลยนะครับผม ต้อง ยืดเส้นยืดสายก่อนเพื่อให้ร่างกายเนี่ยเออคงที่คงวานะครับผม ก็ต้องยืดแบบนี้เลย ผมไม่รู้ว่ายืดถูกหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าสไตล์ผมก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ ง่ายๆ ออกกำลังกาย ในไร่ ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยโชคดีมากเลย เพราะว่าผมคนเดียวนะครับผมที่ออกกำลังกายในไร่นี้นะครับผม ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะไปนั่งบีบลูกเตาแล้วนะครับผม ผมก็จะนั่งบีบแบบนี้เลยประมาณหนึ่งวัน แต่คงต้องสลับไปสลับมานะครับผม เพราะว่าถ้าเรานั่งที่เดียวเนี่ยโอ้โหรับรองนะครับ ตุดชาแน่นอน วันนี้นะครับผม บีบแบบนี้เลย คนเดียวหนึ่งวันกับหนึ่งกองนะครับผม หวังว่าจะเสร็จนะครับผม และแล้วตอนนี้ผมก็บีบลูกเตานะครับผมเสร็จแล้วโอ้ผมนั่งบีบเออ เกือบเก้าชั่วโมงนะครับผมโอ้โห ตอนนี้นี่เมื่อยขามากอย่างแรกเลยนะครับผมแล้วก็อย่างสองคือ เมื่อยไหล่ด้วยนะครับผมโอ้โหเพราะว่าต้องใช้ไหล่เนี่ยในการโยกไปโยกมานะครับผมแล้วก็ปวดเอวด้วยเพราะว่านั่งนานเกินไปนะครับผมตอนนี้ก็เหลือแค่ไม่กี่ลูกแล้วนะครับผมก็จะเสร็จแล้ว โอ้ วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่ผมมาทำลูกเตานะครับผมเหนื่อยมากแต่ว่าก็คุ้มค่านะครับผมเพราะว่า ผมก็ทำออกมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม โอ้ พอใจแล้วนะครับผม และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของลูกเตานะครับผมที่ผมบีบออกมานะครับผมสวยมากสีขาวแบบว่าเอออลังการมากเลย ส่วนที่สีเหลืองนี่คือพวกเออเปลือกของลูกเตานะครับผมแต่ว่ามันกินไม่ได้เราก็ต้องเก็บมันไปทิ้งอีกรอบนึงนะครับผม โอ้แต่ว่าได้เยอะมากเลยนะครับผมวันนี้ หวังว่าจะได้ประมาณหนึ่งกระสอบ ประมาณนี้นะครับผม
และนี่ก็จะเป็นลูกเตาที่เรา เออคั้นมาแล้วนะครับผมแล้วก็เราก็เอามาล้างแล้วก็แช่น้ำนะผมก็ หน้าตาของมันก็ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าเราแช่น้ำหนึ่งคืนเนี่ยมันก็จะฟูขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็สามารถกินได้เลยนะครับผม แล้วก็จะเอาเอาไอ้พวกที่เหลืองๆตรงนี้นะครับผม เออตรงนี้นะครับผม อ่าตรงนี้นะครับผมนี่ บี้มันออกมาแล้วก็เราก็สามารถกินได้เลยหรือไม่ก็เราก็ไปต้มทำขนมกินได้นะครับผมแต่ว่า เออผมก็จะทำ กินแบบนี้เลยแล้วก็ที่เหลือก็เอาไปขายนะครับผม ผมก็จะเก็บไว้ส่วนหนึ่งไว้กินนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผมในคลิปวิดีโอที่เออผมมาทำลูกเตานะครับก็เออ เสร็จแล้วนะครับผมก็ใช้เวลาทำประมาณสามวันนะครับผม ก็ผมก็ค่อนข้างตั้งใจนะครับผมก็ฝากติดตามคลิปของผมด้วยนะครับผมถ้าใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับผมก็เออฝากกดด้วยนะครับผมแล้วก็กดถูกใจผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้อง เออลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครที่แบบชอบเออคลิปของผมก็ ติดตามผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมบ๊ายบายทุกคนครับผม